มาพี่น้อง หิวข้าวอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้งานสบายสบายจ้ะ บ่เร่งบ่รีบ เฮ็ด 3 ชั่วโมงมื้อนี้ มื้อเช้านี่ก็กินมาม่าก่อนออกไปจากบ้าน เลิกงานกลับมาก็มากินมาม่าอีกคือเก่า เฮ็ดแล้วล่ะค่ะ มื้อนี้ห้าห้อง งานบ่หลายดอกมื้อนี้นะ บางห้องสกปรกแฮงก็ใช้เวลา บางห้อง ห้องไหนบ่ค่อยสกปรกก็ไวอยู่ มาม่าวุ้นเส้น โอ้ หอม สองห่อโลดจ้ะ ห่อเดียวบ่อิ่ม แต่กี้นี่เด็กน้อยก็กินมาม่าห่อเดียวต้มใส่ ไอ้อิหยังวะ ผักบุ้ง ผักบุ้งนานะ ห่อเดียวก็อิ่ม ใหญ่มาบ่อิ่มพี่น้อง พริก จะว่ามันขิวก็ต้องกินเนาะ มันบ่มี ซื้อมาแล้วก็ต้องกินให้เบิดพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวมีผัก มีถั่วงอกอยู่ เดี๋ยว เอาถั่วงอกก่อน พี่น้อง ถั่วงอก เป็นครั้งแรกที่ซื้อถั่วงอกแพงกินพี่น้อง 69 โครน <laughs> ตอนซื้อบ่ได้เบิ่งราคา มันบ่มีราคาติด 69 โครน ปกติซื้อถั่วงอก 20 กว่าโครน บ่เกิน 30 นี่ 69 ซ่างเถาะ ซื้อมาแล้ว เอาไปเอามาเส้นคืออืดเนาะ บัดเทื่อนี้ กินเป็นก๋วยเตี๋ยวโลด ใส่ต้นกระเทียมด้วยเนี่ย มีอันนี้นำพี่น้อง บ่มีลูกชิ้นก็ มันเป็นปลายอ คล้ายๆ ลูกชิ้นปลาแหละ หิว สามีบ่อยู่ ไปไสดูนี่ กลับมาก็บ่พ้อ แซ่บอยู่ เส้นมันเส้นเล็ก เส้นวุ้นเส้นนั่นแหละ แต่เส้นมันน้อย เหนียวนุ่มดีจ้ะ แซ่บ สามีย่างไปไสดุ เนี่ยรถจอดอยู่พี้ แซ่บ เออ แมงวันแหม แมงวันฝรั่งมันบ่ย้านคนอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> ช่วงนี้แมงวันหลาย อากาศมันร้อน แต่ว่าบ่เผ็ด <laughs> น้ำตาแตกอยู่เด้อ ส่วง เผ็ดอยู่ ซอฟต์ดริงก์ กินแล้วเราก็จะไปนอนพักเด้อบัดนี้ มื้อนี้ก็พาพี่น้องๆ มาเฮ็ดงานอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ มื้อนี้ได้งานหน่อยเนาะค่ะเนาะ มันก็มีแต่ละมื้อบ่เท่ากันค่ะ บางมื้อก็ได้งานหน่อย บางมื้อก็ได้งานหลายเนาะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าจ้า เผ็ด